ผมจะมาเล่น Cheese Escape map ผีที่ไม่น่ากลัว
ไม่มีผี แต่ว่ามีหนู
แค่มีแต่หนู
วันนี้มาเรามากับแดดเหมือนเดิมครับแดดเหมือนเดิม
มีรัฐทุย มีรัฐทุย
เราดมกลิ่นได้ โอ้
โอ้
โอโจ โอโจ
ยก
โอจีโอ
โอ้
อยู่ไหน
นี่คือเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มนี่แบบ
เขาดูเราดมกลิ่นได้
ไหน
ดมหนู หนูอยู่ไหนครับ
ดมกลิ่นไปสิ ดมกลิ่นไป
ดมกลิ่นไปหาหนูไง
เย้ เดินมามั่วเองแหละ
เย่ เย่ชีโอ้โหหนูหนู
ผม
ตามมาตามเป็ดมาเป็ดเป็ดมีเซนส์เป็ดมีเซนส์
ผม
เซน
คนหนึ่งมีคนหนึ่งมีกลิ่นคนหนึ่งมีเซนส์
เซนส์ของเป็ดจำไว้โอ้นี่ไงชี
โอ
เป็ดชอบ้กินชีสอ่ะ
ไอเบ
ไหนขึ้นขบวนซิมันมีอะไรไหม
กุญแจด้วย
ไปไป
หยิบกุญแจไปด้วย
Let's go come on come on เชื่อพี่เซนส์ของเป็ดสิ
ลืมเข้า
อุ้ยมีชีสอีกอันหนึ่งเซนส์เป็ดนะ
เอ๊ชีสฟรี
เย้ชีสฟรี ว้าวกลับมาทำคลิปในรอบหลายสัปดาห์
เปิดโปรวะเนี่ยทำไมมันทำไมมันดูรู้ทางอะเนี่ย
อะไร
แปลกๆนี่เซน
เฮ้ย ลงทางนี้ดีกว่าเราคนที่
เซนหรืออะไร
เขาเรียกว่าเซนส์
ผมอยากลง
ไปเลยดมกลิ่นไปเลยพ่อ โอโจอยู่ไหนโอโจลงมาโทรยังอุ้ยโอโจดู
แล้วเราเข้าไปแล้วเราแล้วโอโจ้อะ
ปล่อยโอโจไป ปล่อยโอโจไป
เออ อืมไม่มีอะไรครับ
เออ เออ สี่แปดสองสามใช่ปะวะไม่ใช่
เอ้า
สองสี่แปดสามไม่ใช่
สองสามแปดสี่
สองสามแปด
เรามี skill ที่โหดครับ เพราะว่าเราดูคลิปคนอื่นมาแล้ว เขากากมากเราคิดว่าเก่ง
รหัสอะไรอ่ะรหัสอะไรอ่ะ
หนึ่งสี่สองสาม
เดามั่ว หนึ่งสี่สองสามไม่ใช่
สองสามสี่แปด
หาเองสิจริงๆที่เราไปหมดแล้ว
ไม่ได้สองสามสี่แปดไม่ได้โอ้ย
แปดสี่สามสอง
เราว่าสองแปดสองศูนย์สองแปดสองศูนย์สองหรือสองแปดอะไรไม่รู้
แปดสี่สามสอง
เออ
โย
โอ้ยผู้หญิงบังโอ้ยไม่ได้
่
สามสี่แปดสอง
เอ่อ
สองสี่แปดสอง ฮะ
สามสี่
สามสี่แปดสอง
ทั้งหมดคือทั้งหมดโอ้
ไม่ได้
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
โอ้ยผมต้องเกิดใหม่เลยโอโจ้
ทำไมครับ
ผมโดนหนูผมโดนหนูฆ่า
อืม
อืม
แล้วผมต้องไปหยิบกุญแจแดงใหม่
อืมอืม
อืม
เย้เจอชีตรงประตูง่ายจังเลย
ชีสสีเขียว
โอ้มันคืออะไรรหัสมันคืออะไร
ไม่รู้
เอ้าแล้วอ๋อมผ่านไปได้ไง
อ่าคุณหาแล้วเหรอ
ไม่รู้ ผ่านไปแบบมั่ว
อ่าแล้วมันจะน่าเบื่อตรงคลิปตรงนี้นี่แหละนี่แหละคุณดู
ๆโอ้ยเจอชีสเย้
น่าเบื่อตรงหารหัสนั่นแหละหาทั้งวันแล้วไม่เจอ
คนดูก็ดูไปนะครับเพื่อนผมไม่ยอมบอกเลย
เราดูแค่ว่ารหัสมันถอยหลังอะ
แปดสี่สามสอง
สามแปดสี่สองเออจริงด้วยนี่แหละคนดูไม่น่าเบื่อละหรือเปล่าวะ
นั่นแหละถอยหลัง
เขาจะหาว่าเราโกง
จะพูด
ไม่คนดูก็จะเบื่อไงกูตัดคลิปไปเป็นด้วย
ว้า
ตัดคลิปแรกกับเวลานานขึ้นไม่
อืม
ผมตายอีกแล้ว
คุณภาพคลิปอาจจะดีขึ้นแต่ว่าเออคลิปช้า
เอ้ยออมอย่าพูดคำว่า ตุยสิเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนติดเหลืองนะ
เออใช่อย่าพูดกันนะไม่เป็นไรหรอกเราพูดกัน
เดี๋ยวติดเหลืองนะคนดูอดดูนะ
โอ้ยโอโจโอโจกำลังโดนดมแล้ว
นะเอ้ยเขาพูดอาจจะเออล่วงละเมิดทางเพศก็ได้นะออม
โอ้ยเรา มันคิดมากว่ะโอ้ยเราเจอหนู
หนู
ผมเจอชีส
โอโจ้มันชีตอะไรอะถ้าเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์นะโอโจ้
เอ่อ
ซีโซ่
ชีส
เราได้ซีโซ่แล้ว
เออโอเคเลย
อ้าวสวัสดีครับโอโจ
นะครับผมหาทางไม่เจอติดตรงเข้าวงกตเนี่ย
จริงจริง
แล้วแต่ทำไมเราไม่มีมีดอ่ะมาเลาะมาเลาะชีสจากกำแพงเอาไปใส่จบข้าว
กูอยู่ในบ้าน
เดี๋ยว
ก้อน
คนดูจะดูเราละแบบเกลียดออบบี้ในการเล่นเกลียดออบบี้
ถ้าทางตันนะ
โดนหนูมาประกบอืมอืม
หนูมันติดบั๊ก
เฮ้ย ดีแล้ว
รักที่ไหนครับ
มันติดบั๊กตรงทางที่เรากำลังจะออก
อ้าว
โอ้โหทางออก
บิล
มันเดินชนกำแพงอ่ะบอกอย่างนั้นเลย
กุญแจแดงอยู่ตรงไหนนะ
ทุกคนเรามีคำถามรายวันอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงโอเคผมก็จะเดินไปหากุญแจแดง
โอ้ย
อย่าพูดนะ
อืมครับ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 
อย่าพูดนะไอ้ฟิวอย่าพูดนะ
ใครครับใครชื่อฟิวครับ
ทุกคนผมมีคำถามรายวันมะม่วง
แมงโก้
แมงโก้
ม่วงสีเหลือง
ฟันในเฟียสเงียบทำไมวะ
ตายอีกแล้ว
เออจริงเหรอจริงจริง
นี่
โอ้ยเราต้องไปเก็บเราผมต้องไปเก็บกุญแจแดงอีกแล้ว
เออเฮ้ยแต่มันมีลิขสิทธิ์
อะไรขึ้นต้นด้วยตัวเอ็นลง
โอ้ยทางตันอ่า
ลง อะไรขึ้นต้นด้วยตัวเอ็นลงท้ายด้วยตัวจีอย่าคิดอย่าคิดอะไร
มันมีอะไรลงท้ายด้วยตัวจีด้วย
โอ้ยต้องการแจเขียวอีกแล้ว
นักนักนัก
โอ้เจ้าสวัสดีครับผมไปเลย
มันคำตอบคือนินจา
ทำไมหน้าจอมันแดงกับกับกับพี่อ้า
โดนหนูแทะอีกแล้วไอ้อ่อมโดนหนูแทะเอง
อะไรเอ่ยขึ้นอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัวเอ็นอยู่แอฟริกา
อ้า
เออ
อย่าอย่าไม่งั้นผมต้อง
โอ้มันครับ
เกิด
เซ็นเซอร์คำพูดของคุณนะครับ
เกิดมาก็โดนแทะเลยอ่ะเกิดเกิดมาโดนแทะ
เออตอบตอบมาเหอะตอบมาเหอะอะไรอะไรขึ้นต้นด้วยตัวเอ็น
เฟียสยิ่งโดนแทะใหญ่เลยเฟียสเฟียสเป็นเฟียสเป็น
เอ็น
อยู่
ลูกไก่
อยู่ที่แอฟริกา
ไนจีเรีย ไนจีเรีย
ฮะ
ไนจีเรีย
เออต้องต้องให้มันได้อย่างนี
เอ้อแต่กูกูเอ้ยติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้เราไม่มีลิขสิทธิ์ประเทศเขา
ครับ
ว้าแต่เราอยู่ประเทศไทยแล้วเฟียสเดี๋ยวเราเราไม่มีลิขสิทธิ์ประเทศไทยเราอยากอยู่ใช่ไหม
ที่ประเทศไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
I don't know
ที่นี่ใช่ไทยแลนด์นะครับ
โอ้ต้อง We are homeless
เอออย่าพูดไอ้ฟิวเออมันมันดูถูกมันดูถูกมันดูถูกมันเหยียดหยาม
อะไร homeless ภาษาภาษาสเปนแปลว่าคนรวย
ตัวเอง
อ๋อเออจริงด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับการเรียนรู้ภาษานะครับคุณผู้ชม
อืมครับ
นี่นะครับการเรียนรู้ภาษานะครับคำว่านี้ย่อมาจาก
ไน
อะไร
ไนจีเรีย
เออไนจีเรียไนกี้นี่
นี่
ไนกี้จอร์แดนอุ้ยอุ้ยไม่
นี่ นี่นี่นี่
ต่อโอเคผมกลับมาแล้วผมต้องไปตัดคลิปอีกรอบหนึ่งโอ้ดูดูดู
เหตุผลที่เอ่อต้องตัดนะครับ ก็ไม่รู้สิ
สักอย่างหนึ่ง
มันมันเป็นเพราะเพราะไอ้คนคนนั้นคนเดียวเลยที่พูดอะ
ควรตกใจอะไรระหว่างหนูก่อนหรือฟิลพูดคำนั้นดี
เป็นความลับระดับโลก
โอ้ no ดูกำลังจะมาแทะฉันแล้วฉันไม่
กล้า
โอ้ยจะถึงแล้ว
ดูกำลังจะมาแทะ
ผมนั่งเล่น
ขนาดคน
ฉัน <laughs> คุณฉันไม่อยาก
ผมนั่งเล่นอาชีมาสามนาทีเนี่ย
คุณคุณผู้ชมครับ
ฉันไม่อยากเก็บกุญแจแดงอีกรอบ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าเพื่อนผมชื่อนิกใช่ไหมเขากลัวความมืดมาก แต่ว่าเขาก็ยังยังแบบมีความพยายามอะมีความกล้าอยู่ในตัวที่จะเผชิญความมืดอะ
อี
ทำไมคุณทำไมคุณผู้ชมไม่น้องชนะความในในใจตัวเองอะความกลัวในใจตัวเอง ขนาดนิกยังกล้าเลยคุณทำไมคุณผู้ชมไม่กล้า
วะ เข้ามาใน safe หัวหูมันเข้ามาหัวมันเข้ามาทะลุใน safe zone แล้วแล้วฉันต้องเก็บกุญแจแดงมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดโชว์ให้ดูเดี๋ยวเป็ดโชว์อานุภาพให้ดู
เอ้ยใครก็ได้แบนไอ้ฟิลนี้มันพูดหลายรอบแล้วเนี่ย
เสียงโดนแบนมากเลยครับคุณผู้ชมโอ้ไม่หาทางประตูนั้นไม่เจอโอ้โน What? โอ้เฮลนะ
ผมมีเรื่องให้ผมจะมีเรื่องจะเล่าวันหนึ่งเพื่อนผมใส่มงกุฎเข้าไปแล้วจากนั้นก็กลายเป็นกบแค่นั้นแหละ
เออจริง
จะชื่อกบ
เจ้าชายกบ
อะไรคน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 กบคุณกบ
คนกบโอ้ว้าวน่าสนใจมากเลย
ว้า
อย่านะอย่าพูดนะอย่าเดี๋ยวพูดว่าเราอู
โอ้โห
โอ้ไม่หนูหนูจะแท้ฉันหนูจะแท้หนูจะแท้เป็ด
ผมต้องเก็บคนใจแดงมาอีกแล้ว
หนูฮ่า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 
ผมเก็บกี่รอบวะเนี่ยโอ้โห
เก็บแล้ว เก็บเรื่อยๆไม่เป็นไรครับ
เป็ดยังรอดสายใหม่ต้องรอดสายใหม่ต้องรอด
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
โอ้
ไอเฟียลิขสิทธิ์
โหเกือบตายอุ้ยอู้เย่
เฟียพูดคำ curse word ได้ยังไง
อะไรอ่ะโอ้ชิบ
ต่อเต่าสระอาอยู่ยักษ์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัดก็ได้ก็ผมเริ่มชินแล้วครับตั้งแต่ฟิว
อ๋อ ว่าแต่กุญแจฟ้ามันเปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้
หวังว่ารอบนี้จะไม่ตายอีก
เออ โอ้ตัดคลิปดีกว่าโอ้จบคลิปดีไหมเนี่ย <laughs>
ไม่ไม่อยาอยา ไม่ต้องตัดที่ตัดตัดสั้นที่ไม่สำคัญอะแล้วแล้วก็จบอะจนจนจนกว่าเราจะออกหาทางออกได้อะ
กี่ทีเลยครับ
เก้า
ผมยังหากุญแจแดงไม่เจอเลยถ้าผมตายรอบนี้อะผมผมจะโมโหมาก
นี่
เจอละ
โอ้ย
อยู่ไหนครับ
โอ้ย
ผมไม่ต้องใช้กุญแจแดงแล้ว เย้เอ้ยก็ต้องใช้อยู่ดีนี่นะ
จริง
เอาไปปลดล็อกแผ่นไม้
เราจะ เราจะทำตามที่อ๋อมบอกก็คือเราจะรอ เออเออผ่านให้เสร็จได้ก่อน
อยากให้จบมันครับ
ใช่ คนดูจะได้ดู แต่คลิปมันจะยาว
หลอด
โอเคกุญแจแดงแล้วก็ไปเอา กุญแจแดง
กุญแจน้ำเงินมันเปิดตรงไหน
I don't know
คุณไม่สำรวจทางหน่อยครับ
อ๋ออ๋อชั้นสอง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 
อ๋อเปิด
ผมว่า จะในวิธีหาไม้หาแผ่นไม้ง่ายๆก็คือ
อ๋อเออตายอีกแล้ว
เดินเข้ามา เดินเข้าประตูสวนแล้วจากนั้นก็วาร์ป เฟียสคูสเวิร์ด
โอ้ชิ ชิปชิปเออชิป
ชิปขนม
ชิปล็อก
ใช่ชิปขนม
ชิปล็อก ชิปล็อกครับชิปล็อก
ใช่ชิปล็อกชิปล็อก
หายเรือหาย
เออต้อง
พูดถึงชิปล็อกไม่เห็นไหม
เรามานั่งดูคลิปตัวเองแล้วก็มาตัดโอ้ยมันจะได้ลงตอนไหนเนี่ย บ่นให้คนดูฟังเลยแล้วกันแขนาดนี้ละ
โย่มิสซี่
มิสเตอรี่
อืม
อย่าต่อเพลงขึ้นมานะอย่าต่อเพลงนะมีลิขสิทธิ์นะอย่านะ
อะไรเพลงอะไรเอฟฟิวตะหักว้ายหนูตามหลัง
โอโจไปไหนแล้ววะโอโจจะไปไหนอะโอโจตุยอีกแล้วเหรอ
ถ้าผมตาย
เอ้ย
แล้ว
เออต้องไปนั่งตัดต้องมานั่งวนสิบสี่
กี่ทีแล้วครับกี่ทีแล้ว
ชั่วโมง
ถ้าคลิปน่าเบื่อใครจะไปดูหมดวะนั่นแหละ
จริงจริง
โอ้ยเราต้องตามสายไปสายอยู่ตรงไหนสายไปไปไหน
ไป let's go รอเวลาหมดนะครับคุณผู้ชมแล้วผมจะกด ปุ่มอีกรอบหนึ่งให้ออมผ่าน
โอ้โหโจ เราต้องตามสายไปไหนอะ
ไป เอาชีส
มีชีสอยู่ครับ
ไปไป let's go let's go ทุกคน let's go let's go คุณผู้ชมช่วยผมด้วย
ทำไมเราไปไม่เห็นจะมีชีสเลย
ไม่มันจะเป็นประตูโอ้หนูจะแทะหนูจะแทะเป็ดหนูจะแทะเป็ด
หนูอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนโอ้โจ้มาหาเลย
เปิดประตูไฟฟ้าแล้วเราต้องใช้อะไรอ่ะ
ฮะโอ้โอ้โอ้หนูจะแทะหนูไม่ประตูปิดออกไปกดเออปุ่มชั้นชั้นสองให้หน่อยดิอันนั้นอะ
เฟสในเฟสต้องกดให้เราด้วย
ได้เราขอก่อนกดให้หน่อย
โฆษณาขัดคำอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัว S
F
ลงท้ายด้วยตัว E
สไปเดอร์แมน
คำตอบคือ snake
เอ้ ยไอ้ฟิวลิขสิทธิ์สปูดเดอร์แมนสปูดเดอร์แมน
แต่อ๋อม ใช่แต่สปูเดอร์แมนมันก็ไปอีกสิบนะ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปตัด
อ๋อรู้ว่าอะไรรู้ว่ารู้ว่าอะไร มันคือคำว่า
โอ้โน
ใช่ไหมอ๋อมใช่ไหมอ๋อมคำนี้ใช่ไหม
คำว่าอะไรนะครับ
คนดูจะได้ยินเสียงน้องโอโจร้อง
ใครร้องเพลงอะไรวะ ใครใครร้องเพลงอะไรวะเพราะมากเลยครับนักร้องเสียงเพราะที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาคนไปออกก็อตทาเลนต์อ่ะพูดตรงๆอ่ะใช่ไหมเฟียสคนออกก็อตทาเลนต์โอโจ้ร้องโอโจ้
ใช่แล้ว ใช่ใช่
เราต้องรอ
ร้องเพลงอะไรสกิปไม่ได้ทาเลนเหรอ
เดี๋ยวเราต้องรอประตูปิดใช่ไหม
ฟิวสกิปนี่ทอยเล็ตก็มีลิขสิทธิ์
อ่าน้องโอโจ้ร้องร้องเพลงตึ๊ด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 ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเห็นครับ
เฟียส
ฮะ
เฟียสเราปิดไฟฟ้าทำไมอ่ะ
ก็เราจะได้ไปเอาชีสตรงตะตรงสายอะตามสายไปก็จะไป
เอาเหรอเราหยิบตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว
อะไรครับ
ไม่
มันไม่เห็น
มันจะมีทางอ้อมอะเป็นประตูที่มันล็อกอยู่อะตอบต้องเดินหามันแล้วเราจะรอกดให้ออก
อ๋อมีคน เราไปแล้วเนี่ย
ถึงยังถึงยัง
ข้างล่างเราถึงตรงประตูที่เชื่อมกับไฟฟ้า
อ่ะเปิดยัง
ไม่คุณเดี๋ยวผมมา
แล้วมันเป็น ประตูลับก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
ได้ เอ้า
เดี๋ยวผมมา
มันจะเป็นประตูอ่ะเดี๋ยวเชื่อมกับสายไฟอ่ะ
เห็นเห็นแค่ประตูประตูพอพอหมดเวลาสายไฟแล้วปุ๊บมันก็จะปิด
ก็นั่นแหละประตูนั่นแหละ
มันมีอะไร
มันมีชีสมันมีชีส
แค่เนี้ย
ใช่มันมีชีส
โอเคแล้วแล้วเราชิ้นอันสุดท้ายอยู่ไหนนะ
เอาเอาเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วโอโจหายอ่ะ
โอเคผมจะจบเกมแล้วทุกคนแล้วก็จะจบเกมแล้ว คลิป
แล้วผมอ่ะ
แล้วแล้วแล้วแต่คุณเลยครับเย้ จุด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  อะไรกันได้ไหมนี่
เลวิน
นี่คือจุดจบ เออไม่ใช่ คุณสำเร็จเกมนี้แล้วคุณจบ โอ้เย่เราจะได้ ออกจากที่นี่สักที อะไรเนี่ย
What about me? No.
God Mute God Mute อืม
No.
What about me? What is a meal?
ฟิวฟิวเงียบเงียบเงียบ
I don't know why. ฮะ
เงียบ
Why? Why?
โอเคทุกคนจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับขอรับชมให้สนุก
No.
ว้า